สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราสองคนได้นะคะในรายการ Cooking Show ค่ะ
ครับรายการเมนูดีชี้ช่องรวยรายการไม่ลับที่จะบอกสูตรรวยให้กับคุณเป็นปีที่สองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ และความรวยก็จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โห นี่วันนี้นะคะเขาเรียกว่าอากาศเย็นๆ ชิลๆ เนาะ
ครับอากาศยังเย็นสบายอยู่เลยนะครับหลังปีใหม่ครับ
ค่ะ ใช่นะคะ ก็ไปเที่ยวไหนกันมาก็เอามาแชร์กับทางเราได้นะคะ
ครับคุณปุ้ยไปเที่ยวเชียงใหม่ภาคเหนือมาไหม
โอ้ยปีนี้ไม่ได้ไปเลยค่ะ ปีนี้ไปแต่เดอะมอลล์บิ๊กซีเซเว่นแถวบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืมคุ้นเคยมากนะครับ
<laughs> อย่าบอกนะ
ก็ไม่ได้ชิมอาหารเหนือ
โอ้โห นี่ อาหารเหนืออย่าพูดนะคะ เป็นอะไรที่ชอบทานมาก
ครับ ฮะ วันนี้ไม่ผิดหวังเพราะว่าวิทยากรของเราจะทำอาหารเหนือเป็นอาหารเส้นของภาคเหนือ
โอ้โห
อ่านะครับ
นี่เขาเรียกว่าไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่เราก็ได้ทานใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับเป็นหลักสูตรข้าวซอยและก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะนำข้าวซอยสูตรเด็ดมาทำให้เราชิมและชมกันนะครับ
อุ้ย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะอย่างนี้ก็ต้องเตรียมตัวนะคะสำหรับท่านที่อยากจะทำข้าวซอยอยู่กับบ้านนะคะ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าอยากจะเรียนรู้หลักสูตรการทำข้าวซอยด้วยนะคะ
ครับ ชม Cooking Show ของเราได้ทาง Facebook ด้วยนะครับติดตามข่าวสารได้ทาง
ค่ะ
Facebook แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะคุณสามารถ
มีถ้ามีสมาร์ทโฟนนะครับ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะคะ
ครับ
search หาคำว่า
ครับ
Smart เอส เอ็ม อี นะคะ
ครับ
ใน App Store หรือ Play Store แล้วก็ดาวน์โหลดมาเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์ของคุณได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ครับทางเว็บไซต์ก็ชมเราได้นะครับคุณปุ้ย
ใช่ค่ะ search หาคำว่า
ครับ
smart เอส เอ็ม อี ดอท ที วี ค่ะ
ใช่ครับชมได้ทุกเวลาเลยนะครับกลางคืนก็ชมได้นะครับ
ใช่ ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ครับ แต่เวลาปกติของเราคือวันพฤหัส
ค่ะ
บ่ายสองโมงนะครับทาง
อื
True Vision ยี่สิบห้า
ม
แล้วก็ ยี่สิบแปด นะครับ
ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำขนมจีนน้ำเงี้ยวอ้าวทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะไปชม Cooking Show นะครับเรามาชมสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารภาคเหนือนะครับจากเชฟลุงหนวดเป็นช่วงใหม่ของเรานะครับ
อ่าค่ะ
ไปชมกันครับ